สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดี สวัสดี ตอนนี้เราได้ที่พักแล้วนะคะทุกคน ที่พักชื่อรีสอร์ทป้าตุ๊นะคะ 300 ยอดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักคืนนี้ของเรากันเลยนะคะ ไปเลย เปิดประตู เปิดประตู น้องมีอาเปิดประตู โอเคค่ะ โอเคนะคะ ห้องนี้มีที่นอนทั้งหมดสองเตียงทุกคน มีที่นอนสองเตียงเลย นอนได้สี่คนทุกคน ก็มีหน้าต่างเพียบเลยทุกคน นี่มีหน้าต่างแบบนี้เลยนะคะ อันนั้นของนะคะ นั่นสมบัติ สมบัติเพียบเลย หน้าต่างสวยงามนะคะ มีตู้เสื้อผ้าให้ มีตู้เย็นนะคะ มีกาน้ำร้อน มีกาแฟให้นะคะทุกคน มีทีวี มีทีวีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ โอเค ห้องน้ำนะคะ มีชักโครกให้นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดออกไปข้างนอกได้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดข้างนอกปุ๊บ ก็ออกมาข้างนอกได้นะคะ นี่นะคะ บ้านหลังใหญ่มากค่ะ แล้วก็เดินออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ นี่เดินออกมาตรงนี้ บริเวณข้างนอกก็จะมีหลังนั้นนะคะ มีประมาณสี่หลังนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ หลังนั้นผ้าม่านสีชมพูนะคะ สองหลังนั้นก็สีชมพู มีที่จอดรถให้นะคะ ก็มีที่นั่งชมวิวตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากวันนี้ นี่เราก็ขับรถมา หาดอยู่ตรงนู้นนะคะ ขับรถมา มาจอดรถแล้วก็เก็บของเข้าห้องเลยนะคะ นะ เราได้ห้องพักแล้วนะคะ ทั้งหมดที่ รีวิวนะคะ ห้องพักราคา 800 บาททุกคน คือถูกมากเลยเพราะว่า ตอนเนี้ย ลูกค้าไม่มีป้าตุ๊ใจดีมากลดให้เราเหลือห้องเนี้ย800 บาทน้องหมาเข้าฟรีนะคะทุกคน เข้าฟรี มีอาเข้าฟรีขอบคุณป้าตุ๊ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจห้องพักราคาย่อมเยาวห้องใหญ่นะคะ คุณป้าใจดีมากนะคะ แวะมาได้นะคะที่รีสอร์ทป้าตุ๊300 ยอดประจวบคีรีขันธ์นะคะ สำหรับคลิปรีวิวจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวขอเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปเดินทะเลกันค่ะ บ๊ายบาย